TawanReview สวัสดีครับ ในการต่อชุดไฟสำหรับเครื่องบินแบบมาตรฐานนะครับ เป็นยังไงมาดูกันครับ วนนะฮะไปข้างหน้านะครับ ดึงมาข้างหลัง ไปข้างหน้า มาข้างหลัง ออกซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ทีนี้รวมนะครับ เป็นวงกลม ค่อยๆไปครับข้างหน้า ออกขวา เลี้ยงไว้นะครับ ค่อยๆไป วนกลับมา วนใหม่นะครับ ไปอีกรอบหนึ่ง วนกลับมา ไปอีกรอบนะครับ เร็วขึ้นนะ พอวนพอแล้วแค่นี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เวลาที่เรา เล่นเครื่องบินเนี่ย ก็จะมีอุปกรณ์ชุดไฟก็จะมีตัวมอเตอร์ ตัว speed control แล้วก็จะมี servo นะครับ ที่ควบคุมตัว aileron นี่ aileron ซ้ายขวา ควบคุม elevator ตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่ง ควบคุม rudder อีกตัวหนึ่ง receive ที่เราใช้นะครับ โดยปกติเนี่ย ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีหลายช่อง จะมีเลขกำกับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วแต่นะครับว่า receive ตัวนั้นมีกี่ช่อง อย่างตัวอย่างตัวนี้ receive มี 8 ช่องนะครับ ตัวนี้เหมือนกันก็จะมีอยู่ 8 ช่อง เราจะใช้แค่ช่อง 1 2 3 4 นะครับ ในช่องที่ 1 เราจะต่อเข้ากับตัว aileron ก็คือตัวนี้ aileron นี่ซ้ายขวานะครับ เราก็มาดู servo ว่า servo ที่คุม aileron เนี่ยตัวไหน ในที่นี้เนี่ยคือ servo ตัวนี้นะคุม aileron ซ้ายขวา เราก็ใช้สายไฟ ของ aileron ตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าที่ช่องที่ 1 นะครับหาเนี่ยจะเขียนว่าเลข 1 ไว้ ใช้สีดำนะครับ ในสายเนี่ยด้านล่างจะเป็นสีดำตรงกลางสีแดง แล้วก็สีเหลือง บางครั้งนะครับ สายก็อาจจะเป็นสีน้ำตาล แดงเหลืองแล้วแต่นะครับ เอาสีดำหรือน้ำตาลเนี่ยลงข้างล่าง เสียบเข้าไปที่ช่องที่ 1 อย่างนี้ ต่อไปก็คือตัว elevator นะครับ elevator คือตัว up down นี่ตัวนี้เห็นไหมฮะเนี่ย ตัวนี้คือ elevator up down เนี่ย ก็ดูว่า servo คือตรงไหนนี่คือตัวนี้ แล้วเราก็เอาสายไฟของ servo เนี่ยเส้นนี้นะครับ มาเสียบเข้าที่ช่อง 2 ดูเหมือนเดิมนะครับเนี่ยสีน้ำตาลแดงเหลืองเอาสีน้ำตาลอยู่ข้างล่าง มาที่นี่นะครับ ที่ receive เสียบเข้าไปที่ช่องหมายเลข2เสียบเข้าไปเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ เอา Speed Control นี่ตัวนี้นะครับ Speed Control จะมีสายมา1เส้นนี่สายไฟตัวนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมเนี่ยดำแดงเหลืองแล้วเอาสีดำเนี่ยลงข้างล่าง เสียบไปที่ receive ช่องที่3ครับ rudder คือตัวไหนนี่ ถ้ามาดูที่เครื่องบินนี่ก็คือตัวนี้นี่หางเสือนะครับ จะมี servo คุมตัวหนึ่ง servo ตัวนี้จะคุมเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยยกซ้ายยกขวา ก็ดูว่า servo เนี่ยลวดกันชักวิ่งมานี่ servo ตัวนี้เป็นตัวคุม เราก็เอาสายไฟของ servo ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวสุดท้าย servo ตัวนี้นี่สายไฟนะครับ ก็จะเป็นสีนี่น้ำตาลแดงเหลือง เอาสีเข้มคือน้ำตาลเนี่ย ลงล่างนะครับ เสียบเข้าไปที่ช่อง4ตอนนี้เนี่ยเสียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะมีมอเตอร์นี่นะครับจะดึงให้ดูก่อน เวลาที่ซื้อมามอเตอร์จะมีอยู่3เส้นนะครับเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ตัว Speed Control จะมีอยู่3สายเหมือนกันแบบนี้ เสียบเข้าไปก่อนนะครับ เสียบไปเลย อันไหนก็ได้ พอเราเสียบไปแล้วนะครับ เวลาที่เราเร่งคันเร่งนะครับ ที่ตัวรีโมทพอเราเร่งคันเร่งอย่างนี้เนี่ย ตัว นี้จะต้องหมุนไปทิศทางนี้นะครับหมุนทิศทางเขาเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกา นี้ถ้าดูอย่างนี้นะครับ ทวนเข็มก็คืออย่างนี้ ทวนเข็มจะต้องหมุนในทิศทางนี้นะครับ ถ้าตามเข็มจะเป็นแบบนี้ ในกรณีนี้เนี่ยมอเตอร์อยู่หน้าเนี่ยเราจะหมุนทวนเข็มแบบนี้ ลองต่อดูนะครับ ไม่ยาก อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ